ขอโทษนะที่ฉันมาสาย
พี่เล็ก พี่จะนัดเขามาทำไม
อย่าไปว่าเล็กเลย ฉันหาไปมา2 เดือน หายังไงก็ไม่เจอ ฉันเลยรบกวนเขา ช่วยนัดเธอออกมา ฉันแค่อยากเจอหน้าไปอีกสักครั้ง เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ฉันคงช่วยไม่ได้หรอกนะ เธอคิดว่าการที่ปายหายหน้าไป เพราะเขาแค่อยากประชดเธอเหรอ ตอนนี้ปายเขาตัดใจจากเธอได้แล้ว ปล่อยให้ปายไปเจอชีวิตที่ดีกว่านี้เถอะ นี่แกแน่ใจเหรอว่าจะไม่นอนแอดมิทที่โรงพยาบาล เป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไงฮะ
ไม่เอาอะแก ฉันดีขึ้นแล้ว ขอบคุณนะ
ตามใจแล้วกัน แล้วนี่แฟนแกอยู่ไหน ไม่เห็นโผล่หัวมาเลย
ฉันโทรหาเขาแล้ว แต่เขาไม่รับสาย คงจะงานยุ่งมั้ง
มันจะยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกครั้งที่แกไม่สบาย ไม่เห็นจะเคยมาดูแลแกเลย ฉันว่าไอ้ผู้ชายแบบนั้นอะแกควรเลิกกับมันไปตั้งนานละ
แกก็อย่าไปว่าเขาแบบนั้นเลย เขาก็เป็นคนดีนะ อย่างตอนที่ฉันไม่สบาย เขากลัวว่าฉันจะไม่ได้กินข้าว ก็ยังหาข้าวมาให้เลย
พี่รู้ว่าไปไม่สบาย คงไม่ได้กินข้าว อ่ะ พี่เลยห่อมาให้
ทำไม ข้าวมันเหมือนของเหลือเลยอะคะ
พี่กินไม่หมด จะทิ้งก็เสียดาย พี่ก็เลยเอามาให้ไป รีบกินนะ
พูดถึงเรื่องนี้ทีไร ฉันก็อดโมโหไม่ได้ รู้ทั้งรู้ว่าแกไม่สบาย ยังจะเอาของเหลือมาให้แกกินอีก และแกกล้ากินเข้าไปได้ไง ตกกลางคืนมาก็ท้องเสีย ลำบากฉันได้ไปดูแลแกทั้งคืนอีก
เขาก็หวังดีอะแหละแก
แล้ววันเกิดแกปีที่แล้ว เขาหายไปไหน
วันนั้นเขาติดงาน แต่พอเขาเสร็จงานแล้ว เขาก็ซื้อสร้อยเส้นนี้มาให้ฉันเลยนะ
ไป พี่ซื้อสร้อยมาให้ สวยไหม
สวยมากเลยค่ะ นี่พี่เต๋อซื้อจากที่ไหนล่ะคะ
พี่สั่งมาจากในเน็ตแค่99 บาทเองนะ เหมือนของแท้ที่เขาขายในห้าง ราคาเป็นหมื่นเลยนะ เออไป เดือนหน้าก็วันเกิดพี่ ไปซื้อรองเท้าคู่นี้ให้พี่สิ สวยมากเลย นะ
ไอ้สร้อยราคาไม่ถึงร้อยเนี่ยนะ ปายแกคบกับมันมา3 ปีแล้วนะ ฉันก็เห็นมีแต่สร้อยเส้นนี้แหละที่มันซื้อให้แกเป็นชิ้นเป็นอัน
เงินแต่ละบาทที่เขาหามา มันก็ไม่ได้ง่ายนะบีม
แล้วแกหาเงินง่ายมากนักหรือไงถึงได้ซื้อแต่ของแพงๆให้มัน อ๋อ แล้วมีครั้งนั้นอีกที่มันทิ้งแกไว้กลางทางอ่ะ แกจำได้ปะ
ถ้าพี่ไม่อยากไปส่งไปที่ทำงาน จอดให้ไปลงตรงนี้ก็ได้ ก็จอดตรงนี้เลยสิ
ลงไปสิ มองอะไร ลงไปดิ เดี๋ยว รองเท้าที่เธอใส่ พี่เป็นคนซื้อให้ ถอดกลับมา
ได้ เอาคืนไปเลย เอาคืนไปให้หมดเลย ฮัลโหลบีม แกมารับฉันหน่อยสิ
ผู้ชายอะไรจะเห็นแก่ตัวได้ขนาดนี้วะแก
พอได้แล้วแก
หมอมาพอดี แก นั่นแฟนแกไม่ใช่เหรอ แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
แฟนเก่าเขาอะ
แฟนเก่า
ไปทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ เป็นอะไรทำไมไม่โทรหาพี่
เมื่อเช้าไปโทรหาพี่แล้ว แต่พี่ไม่รับสาย
ไปโทรหาพี่ด้วยเหรอ ตอนเช้าจ๋าเขาไม่สบาย พี่ก็เลยส่งเขามาที่โรงพยาบาล โทรศัพท์พี่ก็แบตหมดพอดี แล้วไปเป็นอะไรเหรอ
เป็นอะไรงั้นเหรอ เมื่อเช้าไปปวดท้องหนักมาก ไม่มีใครพาไปส่งโรงพยาบาล ฉันเลยต้องเป็นคนไปรับมา แต่นายกลับพานางนี่
บีม พอเถอะ ไปกันเถอะ
มา
พี่เติร์ดขอโทษนะที่สร้างปัญหาให้พี่
ไม่เป็นไรหรอก แฟนพี่ก็นิสัยแบบนี้แหละ ชอบขี้งอน เดี๋ยวเขาก็หายเอง ไป
ดูมันทำสิ เฮ้ย
พี่เติร์ดเราเลิกกันเถอะ
เฮ้ย
จริงๆแล้ว ฉันรู้มาตลอดว่าเขาไม่ได้รักฉัน แต่ฉันโกหกตัวเองว่าสักวัน เขาจะรักฉันบ้าง
แกทำถูกแล้วแหละ ที่เลิกกับคนอย่างมัน แกต้องได้เจอผู้ชายที่ดีกว่านี้แน่นอน
ไม่เป็นไรนะ
เธอเชื่อฉันเถอะนะ ฉันจะไม่ทำให้ปายต้องเสียใจอีก
พี่เล็ก ต่อไป ถ้ามีเขาอยู่ พี่ไม่ต้องนัดบิมมานะ ไม่อยากเจอ
ฉันช่วยเต็มที่แล้วว่ะเพื่อน